สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้เราก็จะมา Performance Review เป็นคู่ที่ผมแบบประทับใจ คือเรียกได้ว่าเหนือความคาดหมายดีกว่า
อืม
คือไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะ เออเหมือนตัวนี้มาเป็น signature ตัวแรกของแบรนด์
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่จริงๆอ่ะเขาอยู่ในตลาดมานานแล้ว แต่เขาไม่เคยทำรองเท้าประเภทแบบ performance มาก่อน
บางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้
ใช่ใช่อ่ะ นั่นก็คือ นี่ครับ AG1 นะครับ รองเท้า signature ของ Aaron Gordon นะฮะ
ครับ
แล้วก็เป็นเอ่อจากแบรนด์ สามหกหนึ่ง degrees นะครับผมเอ่อเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน
อือฮึ
และนี่ก็คือกล่องนะฮะ <laughs> เป็นกล่องของรองเท้าตัวนี้ ซึ่งจะบอกว่าแค่มาเจอกล่องอ่ะ ผมก็แบบว้าวแล้วอ่ะ
คือต้อง ต้อง ต้องถ้าคนไม่เคยเห็นเนี่ย
เออ
จะรู้สึกว่า เอ้ย กล่องอะไร นี่กล่องรองเท้าเหรอ
ใช่ คือมันดูดีมากเลยนะแบบข้างนอกเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบพลาสติกใส
อ๋อ ครับ
แข็งๆใช่ป่ะ แล้วข้างในก็แบบเป็นตัวสไลด์
ใช่
เออ คือ คือไม่คิดว่าแบบรองเท้าราคาอย่างนี้แล้วแบบแม่งได้กล่องเนี้ย
อ่า
คือดูดีมาก
คือเป็น เป็นแบรนด์ที่แบบ
นี่ให้ดู
อยู่นอกกระแสอะ
ใช่ เออ อ่ะ มาดูที่ตัวรองเท้าดีกว่านะครับ นี่เลย นี่คือหน้าตาของ AG1 นะครับ สีนี้ชื่อว่า
ทำทำไม่ ทำไม่เรียบร้อยอีกแล้ว
ก็ test เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ไง <laughs> เอ่อ Magic Blue
ครับ
นะฮะ นี่คือชื่อสี ก็คือเป็น เป็นสีที่ใส่กับทีม Magic เนาะ Orlando Magic นะฮะ
อื ม
เป็นทีมที่ Aaron Gordon เล่นอยู่
อืมแล้วนี่มี นี่มีดาวด้วย มีดาวด้วย ลายเป็นดาวให้ดู
ใช่ แล้วก็แบบเป็นดาวเนี่ย มันแบบเป็นเหลื่อมๆด้วยนะ เหมือนเหมือนไม้บรรทัดสมัยก่อนๆอ่ะ
อ๋อใช่
ที่เวลาแบบขยับขยับอย่างเงี้ย
โหแม่งโคตรโบราณเลยเหี้ย
มันจะแบบเป็นลายเหลือบๆ เออ
ยิ่งไม่พูดนี่กูก็ไม่ไม่ได้คิดเลยนะ
<laughs> คือตัวนี้นะฮะ จะบอกว่าเขามีเทคโนโลยีแบบเยอะมากในตัวหนึ่ง
ครับ จริงๆจริงๆแบรนด์เนี้ยส่วนตัวผมนะ
อืม
ผมเคยจับมาอยู่บ้าง แต่ว่ามันเป็นแบรนด์งงที่ว่ามันรองเท้าอะไรบ้างอย่างนั้น
อืม
เออเพราะเขาจะไม่ค่อยได้ออกเป็นรองเท้าบาสจ๋าๆออกมาสักทีเดียว
ใช่
ก็จะมีตัวนี้แหละที่เออตัวแรกที่เป็นรองเท้าบาสมาเลย
ตัวแรก เออ ซึ่งเขาก็จะมีป้ายอันนี้มาให้นะฮะ ร้อยอยู่กับรองเท้าเยอะมากนะครับ ก็มันก็จะมีเขียนเทคโนโลยีต่างๆ อย่างเช่นว่า เอ็น เอฟ โอ ใช่ป่ะ
อืม
มันย่อมาจาก Neo Foam Organ นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มี Quick Foam Infinity แล้วก็มีอะไรอ่ะ ทรี ดี Keel
อืมอันนี้อะไรส่งชิงโชค
นะฮะ เออ อันนี้ส่งชิงโชค ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือป้ายแบรนด์นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็รองเท้าตัวนี้มันยังมีเทคโนโลยีใหม่อีกที่ไม่ได้ใส่ลงในนี้นะครับ
อ้าว
เออ คือผลิตป้ายไม่ทัน
อ๋อคือ ใหม่จัด
เออ มันก็จะมีระบบเป็น Morph Fit นะฮะ ก็คือไอ้ตรงระบบตรงเชือกตรงเนี้ย ตรงหูตัวแรกเนี่ยครับ
อ่าฮะ
เวลาที่เหมือนแบบเวลาที่เรา
อ๋อนี่เขาเขียนไว้เลยนี่
นี่ให้ดู
Morphit นี่
เออ เวลาที่แบบเรารัดเชือกแน่นๆอ่ะแล้วดึงอ่ะ
ครับ
ไอ้สองอันเนี้ยมันจะแบบโอบเข้ามาอย่างนี้เลย
อ่า ผมไปนึกถึงพวกรองเท้า อะไรที่เราทำกันคราวก่อนนะ ที่ลักษณะแบบนี้เลย คล้ายๆพวก
Why not
เออ อะไรแนวๆนั้นน่ะ
เออ แต่ว่าตัวเนี้ยมันได้ผลแบบชัดเจนมากๆ เวลาที่ผมแบบรัดรองเท้าแน่นอ่ะ
อือฮึ
รู้เลยว่าแบบนิ้วก้อยแม่งโดนในนี่โอบบีบเข้ามา
เฮ้ย แต่ Neofoam เขานิ่มดีนะ
ใช่ อันเอ่อเทคโนโลยีของเขานะฮะ ก็จะมีชั้นกลางตรงนี้เป็น Neo Foam
อ๋อ เฮ้ยนิ่มนิ่มเลยอ่ะ
นะครับ
นิ่มเลยอ่ะ
แบบ นี่เอาให้ดูเลย บีบนิ่มมาก เสร็จปุ๊บ ด้านใต้ Neo Foam ก็เป็น Quick Foam
ครับ
Alpha เอ้ย Quick Foam Infinity แต่ว่าตัว Quick Foam เนี่ยมันจะถูกครอบอยู่ภายใต้ไอ้พลาสติกที่มันเรียกว่า
อ๋อ
Quick Balance นะฮะ
ครับ
ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็น wall เนาะไม่ให้ตัวโฟมมันปริ้นออกมา
อ่าอ่าอ่า มันไม่งั้นมันก็เวลามันยุบตัวมันก็จะ
เออ
ไม่มีอะไรรองรับมันก็จะแบบแผล
มันจะเทออกไป
เออ
ครับ แล้วก็ไอตัว Neo Foam Organ ของเขาอะมันหนามากนะ ดูจากตรงเนี้ย หนาโคตรๆนะฮะ เสร็จปุ๊บด้านใต้มีอีก Quick Bone นะครับ เป็นอันนี้มันเป็นแผ่นพลาสติกนะ คือมันจะมีตัว เอ จี Pro ที่ว่าเปลี่ยนแผ่นพลาสติกตรงนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
อืมอืม
นะฮะ ตัวนี้ก็มีทำหน้าที่เหมือนแบบเป็น torsional support
ครับ
ก็คือ support ช่วงกลางเท้าไม่ให้เท้าบิด
ก็เราเรียกง่ายๆพวก Shank Plate อะไรประมาณนั้นป่ะ
ใช่ใช่
อืมถ้าไปเทียบกับแบรนด์อื่น
อืม
แบรนด์ดังๆอะไรเงี้ยก็ Shank Plate นี่แหละ
ซึ่งต้องยอมรับว่าหลังจากได้จับมาเนี่ย ไอ้เหี้ยงานพรีเมียมมากอ่ะ
อืม
ผมแทบไม่เชื่อว่าแบบรองเท้าราคาอย่างเงี้ย มันมันหรูได้อย่างนี้เลยเหรอวะ วัสดุแบบวัสดุไม่กากเลยอะ upper แบบดีมาก
แล้วเก็บงานนี่ไม่มีรอยกงรอยกาวนะ <laughs> ไม่มีกาวนะถ้า
ไม่มีกาวเออไม่มีกาวเกิน
บางท่านนี่บางคนเขาไม่รู้เขาเห็นว่ามีรอยกาวเขากลายเป็นว่างานไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยมันมีจริงๆนะฮะมันมีจริง
ใช่ เออ แล้วก็มีนี่ด้วย ปลายเชือก
ๆครับโอ้ยเป็นเป็นเหล็กด้วย
ปลายเชือกเป็นเหล็ก โคตรโหด ก็นั่นแหละครับ เป็นเป็นรองเท้าที่ผมบอกผมเซอร์ไพรส์มาก ทั้งราคาแล้วก็เป็นรองเท้าตัวแรกของแบรนด์ด้วยนะ
อืม
เออ ที่เป็นแบบ performance จริง ๆ อะไรเงี้ย เอ่อ มา review ดีกว่า
อืม
เออ เริ่มต้นกันที่
เป็นไง
traction นะครับ ระบบการยึดเกาะพื้นผิวเนาะ ลาย traction ตัวนี้มันเป็นลายแบบแปลกๆพี่
มัน นั่นสิ
มันเป็นวงกลมขีดวงกลมขีดเต็มพื้นไปหมด
คือ <laughs> กูกูจะถามว่ามันหนึบไม่ไหว <laughs> ดูดูมันเรียบเหลือเกิน
หนึบ พี่มันหนึบแบบมันหนึบมาก ด้วยผมว่าหลักๆอ่ะมันอยู่ที่ส่วนผสมยาง
เออ
พี่ลองเอามือแบบลูดๆอ่ะ
เออ
มันแบบดูดมือมาก
เออเออเออ ไม่แต่ถ้ามันรูดๆมันก็โอเค
เออ มัน มันหนึบมากตัวเนี้ย
ครับ
แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือไอตัวลายพื้นมันอะค่อนข้างที่จะเรียกว่าอะไรตื้นนะฮะ อันนี้ให้กล้องสองดูไม่รู้เห็นกันเปล่า
อืมใช่ ตื้น ตื้นเลยแหละ
เออ มันจะเป็นลายแบบตื้นๆหน่อยนะครับ แล้วก็แต่ว่าถามว่าหนึบไหมหนึบหนึบเลย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากแบบเอามือปาดปืดเดียวอะ
อืม อืม
ฝุ่นเกาะแค่ไหนก็หลุดนะครับ ก็เป็นเป็น traction ที่ดีแล้วก็แต่ต่อให้มันตื้นเนี่ย
อือฮึ
ผมว่าเล่นปูนปูนขัดอะสบายนะ ตัวเนี้ยฝุ่นเกาะก็ทำความสะอาดง่าย
อืม ครับ
นะครับ แต่ว่าปูนหยาบอะเล่นได้นะ เพราะว่าตัวตัวยางมันแบบไม่ได้นุ่มเกินไป แล้วก็ไม่ได้แข็งเกินไป แต่ว่าลายพื้นมันจะหายไปเร็วมาก
อืม ๆเพราะว่ามันตื้นอยู่แล้ว
นะครับ
ด้วย โดยทุนเดิม
ใช่ ใช่ มาส่วนของ cushion ดีกว่า ระบบรองรับแรงกระแทกเป็น
อา อันนี้อันนี้สนใจอยู่
เป็นจุดที่ผมชอบมากตัวนี้
ครับ เพราะว่าพี่กดแล้วพี่รู้สึกมัน มัน มันนิ่มอะ
คือไอตอนกดข้างนอกอะที่มันไม่มีแบบ strobel ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันนุ่ม
อืม
มันนุ่มเลย แต่ว่าตัวเนี้ยพอเราถอดเอา insole มันออกใช่ป่ะ insole เขาดีนะโว้ยทำไปเล่น
อืม
นุ่มด้วย
ใช่ ๆ มี
คือไอแผ่น strobel ข้างในเขาเนี่ย มันแข็ง เออ มันก็เลยทำให้เหมือนแบบ อ่ะ นี่ให้ให้กล้องดูก่อน strobel เป็นงี้นะฮะ
เห็นไหม
แล้วก็ strobel มันแข็งทำให้เราเหมือนแบบ ไอจุดที่ควรนิ่มมันไม่นิ่มอ่ะ
อืม
เออ แต่ว่ามันรู้สึก มันรู้สึกอยู่ คือสาเหตุที่เขาทำให้ strobel มันแข็งเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้มันมี balance เออ ใต้ฝ่าเท้าไม่ใช่แบบเหยียบลงไปแล้วนุ่มแบบนุ่มจม นุ่มยวบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าพอ strobel board มันแข็งทำให้เราไม่สามารถรู้สึกถึงแบบระบบใต้ฝ่าเท้าเต็มๆอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถามว่านุ่มไหมก็ก็รู้สึกอยู่นะครับ ตรงช่วงส้นเท้าเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ส่วนช่วงปลายเท้าอ่ะก็ก็โอเค เออไม่ไม่ไม่ถึงขั้นแบบนุ่มจังเลย แต่ก็ไม่ได้แย่
<chuckles> อา
เออต่อให้มันมีแบบระบบนู่นนั่นนี่มาอะไรเงี้ย แต่ว่าพอมันเจอเคสด้านข้างตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วมันก็มาเจอ strobel แข็งๆอีก
อืม
ทำให้มันมันทำงานได้ไม่เต็มที่สำหรับผมนะ
ครับ ครับ
อืม แล้วก็ระบบการวางของเขาอ่ะเขาไอตัว เอ็น เอฟ โอ Foam วางด้านบนใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวชื่ออะไรนะ Quick Foam Alpha ไฟว์ ด้วย มีเลขห้า เออ เออวางอยู่ด้านล่าง
ชื่อแม่งยาวจัง
เออวางอยู่ด้านล่างเนี่ย สาเหตุเป็นเพราะว่าตัว Quick Foam ของเขาอ่ะมันทำหน้าที่ดีด
อืม เนี่ยมันจะแยก layer มาเลย
ใช่
คนละสีกันด้วย สีคล้ายๆกันเนี่ยคนละสีโฟมสองตัว
ใช่ มันทำหน้าที่ มันทำหน้าที่ดีด
อ่า
พอมันทำหน้าที่ดีดเนี่ย ไอชั้นบนมันก็เลยต้องนุ่ม
อืม
เอ่อทำให้พอเวลาที่เรากดลงมาเราเจอความนุ่มก่อน แล้วก็เจอแรงดีดกลับขึ้นไปทีหลังนะครับ
อืม อืมอืม
ก็ ตัวนี้ระบบ cushion ส้นเท้าดีดีมากนะฮะ ส่วนระบบหน้าเท้าเนี่ย ก็ใช้ได้ประมาณนั้น
ครับ
นะครับ Lockdown Support นะครับ ตัวนี้ยกนิ้วให้เลย
นิ้วไหนครับ
ยก นิ้วโป้ง
<chuckles>
เออ คือ คือมันดี ดีจริงอย่างที่ผมบอกไอ้ระบบ
อะฮะ
Morph Fit ของเขาอ่ะ มันทำงานได้แบบ มันทำงานได้ดีมาก แล้วก็ระบบร้อยเชือกอ่ะ
อืม
ผมว่าเขาทำมาฉลาด
ทำไมครับ?
มีทั้งข้างนอก มีทั้งข้างใน
อ๋อ เออ ใช่ๆๆ
เออ
นี่เพิ่งสังเกตเหมือนกัน
ข้างนอกเนี่ยมันก็แบบเหมือนแรงกด
<chuckles>
มันก็ไม่ได้ลงมาที่ฝ่าเท้าเราเต็ม
เนี่ย ๆ ตรงนี้ นี้ข้างนอก พอ พอถึงตรงรูที่ สาม นี่กับรูรูแรกนี่ข้างใน
ๆใช่ ใช่ เนี่ย อ่ะ เอาให้กล้องสองดูนะฮะ เดี๋ยวเผื่อเราเราจะตัดใส่เข้าไปนะ <laughs> อ่ะ ก็นอกจากนั้นเนี่ย ไอ้รูร้อยเชือกเขาอะมีให้เราเลือกด้วยว่าเราชอบแบบไหน ถ้าชอบแน่นมากๆ เราก็ลดมาร้อยที่รูล่าง
อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าแบบมาตรฐานก็คือร้อยรูสองรูข้างบน
ครับ
นะครับ เป็นระบบล็อกดาวน์ที่ชอบ แล้วก็ตรงเนี่ยช่วงส้นเท้าอ่ะเขาก็มีเป็นเหมือนมี pillow ล็อกตรงช่วงเอ็นร้อยหวาย
อืม
ดูดี เออ แล้วก็ล็อกล็อกดีด้วย
หนาอยู่นะ
หนา นุ่ม คือดีอ่ะ ดีเลย
เออ
ข้อเสียอย่างเดียวที่ผมไม่ชอบคือลิ้น ลิ้นมันใหญ่ ลิ้นมันหนา เห็นนะ
ๆ เออ ใช่
เนี่ย แบออกมาแบบโคตรใหญ่เลยลิ้นอ่ะ
อ้าว เขาก็อาจ อยากให้แบบครอบหน้าเท้าเลยไง
แต่ว่าตอนที่เราใส่เล่นมันไม่ได้เป็นงั้นเลย พอเราใส่เล่นอ่ะ เหมือนลิ้นแม่งจะดันขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ ก็เลย ก็เลยแบบทำไมลิ้นมึงต้องใหญ่ขนาดนี้วะ <laughs> เออ แล้วก็มาที่เรื่อง อ๋อ Lockdown Support ผมยังบอกไม่หมด โทษที
อาครับ
นอกจากไอ้เรื่องระบบร้อยเชือกต่างๆนะฮะ มันยังมีไอ้ตัวเนี่ย Quick Balance
อืม
Quick Balance ตัวนี้มันเป็นพลาสติกอ่อน คือเราสามารถกดได้นะ มันไม่ได้แข็งบักอะไรขนาดนั้น
ใช่ครับ เมื่อกี้ลองกดดูแล้ว
เออ แต่ว่ามัน ผมว่ามันมีส่วนช่วยสังเกตจากตอนที่เราทิ้งน้ำหนักลงไป
มัน มันจะเหมือนยางก็ไม่ใช่นะ แต่พลาสติกก็ไม่เชิง พี่ว่านะ
มันเป็นพลาสติกยางๆ
เออ
<laughs> เออ คือพอพอเราทิ้งน้ำหนักลงไปผมรู้เลยว่ามันไม่สามารถขยายตัวออกสุด
อะฮะ อา ๆ
เออ อาจจะเป็นเพราะมีไอ้นี่อยู่ สำหรับตอนที่ด้านนอกนะ ด้านในมันก็มีแบบเป็นตัวยางเนี่ยแข็งๆขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
ก็เขาเขาทำวิจัยเขาคิดมาดีนะ ตัวนี้ชอบเลยครับ ถัดมาที่เรื่องไซส์ เออไม่ไม่เอา เอา material ก่อนแล้วกัน <laughs> โทษที Material หรู หรูมาก หรูเกินราคานะครับ สีสันสวยแบบลูกเล่นเยอะ
ตัวตัวนี้มันตกอยู่ที่ราคามันเท่าไหร่ เพราะว่าในไทยไม่ไม่ไม่มีช็อปขาย
เอางี้
อืม
ผมบอกว่าราคาประมาณยานิสแล้วกัน มันขึ้นอยู่กับว่าเขาไปหาที่ร้านไหน
อืม อืมอืมอืม
นะครับ
ครับ
ราคาประมาณยานิสแบบ สี่พันหน่อยๆ
อ่ะ
อะไรเงี้ย
อืม ต้องบอกเลยตัวนี้เราใครเอามาให้เรานะ
เออ น้องฮง น้องฮง
อ๋อ หงนะ
อ่า ฮง Spirit to you นะฮะเป็นร้านน้อง
ครับผมก็ สนใจก็ไป
ไปคุยกับเจ้าฮงได้
เออไปคุยกับหงนะฮะ
ครับ ตัวนี้ดี ดีมากๆ Material แม่งหรูเวอร์เกินราคา
อ่า
เออ คือไม่มีคำอื่นให้แล้ว นอกจากดีมากๆ นะฮะ ยกนิ้วโป้งเลย
<laughs> เอ๊ยยังไงเนี่ย
ดีจริงๆตัวนี้
<laughs> เออเออ
แล้วก็ถัดมาที่เรื่องไซส์นะครับใครจะสั่งตัวนี้ผมบอกเลยให้ระวังไซส์
ครับ
เพราะว่า เอ่อ เบอร์ สิบเอ็ด ยู เอส เนี่ย ไซส์มันคือ สี่สิบห้า
อืม ใช่ โดยปกติ
แต่แบรนด์นี้คือ สิบจุดห้า งงปะ
เออถ้าส่วนตัวพี่อ่ะคนนำเข้ารองเท้าเหมือนกัน พี่จะไม่งง เพราะพี่จะเจอไอ้เคสอย่างนี้เยอะสำหรับแบรนด์พวกเนี้ย
เออ มันจะแบบ
แต่ถ้าสำหรับสำหรับสำหรับคนที่
ไม่ตรงกันอะ
เอ่อไม่ไม่เคยไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ย ก็อาจจะงงนะฮะ
เออ นี่เอาให้ดูเลย คือ สิบเอ็ด ยู เอส ของ Nike คือ สี่สิบห้าแต่แบรนด์เนี้ย
ครับ
สี่สิบห้า คือ สิบจุดห้า ยู เอส
ทีนี้เนี่ยเราอยากให้ยึดเป็น ยู เอส เป็นหลัก
อ่า
หรือว่าไง
ยึด ยู เอส ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ตรงกับ
ไม่ได้เหรอ
Nike ไง แต่ว่าตัว อี ยู อาร์ ตัวยุโรปที่มันเป็นเลขสองตัวเนี่ย
อืม อืม ครับ
ตรงกันนะครับ ก็ยังไงระวังไว้นิดนึงนะฮะ ส่วนเรื่องไซส์ของตัวนี้เวลาใส่ผมแนะนำให้เผื่อไปเลยครึ่งเบอร์นะครับเพราะว่าไอ้
อืม
Morph Fit ตัวเนี้ยแม่งทำงานดีเกิน
พี่นึกออกละ พี่เคยเอาแบรนด์นี้แต่เป็นของชิริวมาให้ลูกค้า
อะไร เซนเซย่าคอลเลกชัน
เออ ใช่ เจอปัญหาเรื่องไซส์เหมือนกัน
เออ งงใช่ไหม
เพราะว่าเอามาแล้วผิด ผิดไซส์ก็เป็น
อ๋อเหรอ
สิบจุดห้า ที่แม็กบอกนี่แหละ
อ๋อ
เออ สรุปแล้วไปเอามาให้เขาใหม่อีกคู่หนึ่ง
เออ
<laughs> ใช่ใช่
ก็ อ่ะ กลับมาที่เรื่องใส่นะฮะ ตัวนี้ให้เผื่อไปเลยครึ่งเบอร์
อืมอืม
เพราะว่า Morph Fit เนี่ย เวลาที่เรารัดเชือกอ่ะมันบีบเข้านิ้วก้อย
ครับ อืมอืม
เออ ให้ ให้เผื่อไปเลยนะครับ แล้วก็เรื่องตำแหน่งในการใส่ตัวนี้ ผมว่ามันจะเหมาะกับคนที่แบบมีน้ำหนักหน่อย ตัวใหญ่หน่อย
อืมอ้วนๆเหมือนแม็กว่างั้นเถอะ
ใช่ <laughs> ไม่งั้นอ่ะ คุณจะไม่รู้สึกถึงระบบมันเลยเว้ย
<laughs> อ๋อ ต้องมีน้ำหนักพอสมควร
เออ สักประมาณแบบเบอร์สามสี่ห้า
อ่า
ได้ เออ เป็น small forward power forward แล้วก็
ครับ
center
ตัวใหญ่หน่อยอ่า
ถึงจะใส่และดี
ตัวใหญ่หน่อย
นะครับ ตัวนี้เหมาะด้วยกับตำแหน่งที่แบบน้ำหนักเยอะๆอ่ะ เพราะว่ามันล็อกดี
อ่าฮะ
แล้วก็ตรงส้นอ่ะรองรับแรงกระแทกดีมากนะครับ
อ่าครับ
ประมาณนั้น อ่ะ ตัวนี้ค่อนข้างแนะนำเลยนะฮะ
ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ที่เรา นำมาเสนอให้แฟนเพจ
ใช่
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
คือปีเนี้ย
เดี๋ยวจะว่ามีแต่แบรนด์
เออ
อินเตอร์แบรนด์อะไรอย่างงี้ เออ
ใช่ จะบอกว่าปีนี้เป้าหมายของพวกเราอ่ะ ก็คือเราจะ review รองเท้าแบบแบรนด์แปลกๆ แบรนด์ใหม่ๆ
ครับ
มาเป็นทางเลือกให้กับทุกคน
ใช่
นะครับ รวมถึงผมอาจจะเอาแบบพวกรองเท้า budget model บางคู่มา review ด้วย
อา ครับ
นะครับ
ก็ทั้งหมดนี้แม็กก็ซื้อ
จ้ะ <laughs> ก็จุก ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะฮะ และอยากช่วยสนับสนุนเราเนี่ย ก็กดเป็น
<laughs>
supporter ของเพจได้
ครับผม
นะฮะ หรือว่าตอนนี้เราทำเสื้อผ้าออกมาก็ช่วยซื้อหน่อย
เออ ใช่ อันนี้อันนี้อยาก
นะ
อยากให้สนับสนุนเรื่องนี้ดีกว่า คือคือคุณไม่ได้แบบมาให้ฟรี
ใช่
ๆ เนาะ
ใช่ เราก็ทำคอนเทนต์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
การแลกเปลี่ยนใช่เป็นการแลกเปลี่ยน แล้วก็ได้เสื้อผ้าสวย
เออ
ๆ ไปใส่
ใช่ เพราะว่าบอกเลยว่าก็ก็จุกเหมือนกันที่ <laughs> ซื้อรองเท้าเยอะอย่างนี้
อืม <chuckles>
นะฮะ อ่ะ ประมาณนั้น
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ไปแล้ว เจอกันใหม่
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ